พี่ตุ๊กจะมาแนะนำแท็กติกเกี่ยวกับการหนีการประกบนะครับหรือว่า man marking นั่นเองนะครับน้องๆอาจจะดูฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับว่าเอ๊ะวิธีการหนีตัวประกบเขาหนีกันยังไงบางทีฝึกไม่รู้เรื่องหรือว่าวิ่งหนีไม่ถูกนะครับวิ่งมั่วไปหมดเลยวันนี้พี่ตุ๊กมีวิธีการฝึกให้อย่างง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะฝึกให้ดูนะครับเริ่มจากนะครับไปยืนเลยครับ ผู้ฝึกจะต้องมายืนอยู่ทางด้านตรงข้ามนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะเริ่มส่งบอลให้ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการบอลทางด้านขวามือของผู้ฝึกหรือว่าทางด้านซ้ายมือของผู้ส่งนะครับจะต้องเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายขึ้นช้าๆครับ แล้วก็พลิกตัวกลับไปเอาทางด้านขวาอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราต้องการเอาบอลทางด้านซ้ายมือของผู้ฝึกนะครับแล้วก็ขวามือของผู้ส่งจะต้องเคลื่อนมาทางด้าน ขวาครับ แล้วก็พลิกกลับไปอย่างรวดเร็วเช่นกันเป็นการหลอกคู่ต่อสู้นั่นเองครับต่อไปจะมีคู่ต่อสู้เลยครับไปเลยครับ เคลื่อนไปทางขวาครับ เอาทางซ้ายฮึบ เราไปฝึกกันเลยครับน้องๆครับมาเลยครับมาเลยเริ่มเลยครับการหนีการตัวประกบ นะครับถ้าต้องการบอลทางซ้ายนะครับไปทางขวาก่อนแล้วก็ไปซ้ายนะครับ เอาละครับไปฝึกกันต่อเลยครับน้องๆครับ การฝึกการหนีตัวประกบนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับถ้าน้องๆรู้วิธีการหรือรู้เทคนิคนะครับก็คือว่าถ้าเราต้องการบอลทางด้านขวานะครับขวามือพี่ตุ๊กอย่างนี้นะครับเราก็เคลื่อนที่ไปด้านซ้ายแล้วก็โยกไปทางด้านขวาที่ทางตรงข้ามมันเองถ้าเราต้องการบอลทางด้านซ้ายเราก็หลอกคู่ต่อสู้ครับ นะครับไปทางขวาแล้วก็ไปเอาบอลทางด้านซ้ายนะครับถ้าเราต้องการเอาบอลทางด้านเขาเรียกว่าทางด้านลึกหรือทางด้านบนเราก็จะเคลื่อนมาทางด้านต่ำนิดนึงแล้วก็เคลื่อนที่ไปเอาทางด้านบนฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าการส่งซิกหรือว่าการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากเราฝึกซ้อมกับเพื่อนบ่อยๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปแข่งขันแล้วจะได้ทำได้ครับ